โอมชานติ วันนี้วันที่ ยี่สิบ เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบห้า เราจะมาฟังสาระของมูร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ให้ทำตามสีหมัด และแสดงให้ทุกๆคนเห็นหนทางที่จะได้รับการหลุดพ้น และการหลุดพ้นในชีวิต ให้ทำธุรกิจนี้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆตลอดทั้งวัน คำถามอะไรคือสิ่งที่ละเอียดอ่อนที่พ่อได้บอกลูก ซึ่งลูกนั้นจะต้องเข้าใจอย่างชัดเจนมากๆ คำตอบ ข้อที่หนึ่ง ยุคทองคือดินแดนอันเป็นอมตะ ที่นั่นดวงญาณจะออกจากร่างหนึ่งไปและไปใช้อีกร่างหนึ่ง อย่างไรก็ตามไม่มีการกล่าวถึงความตาย และนี่แหละทำไมมันไม่ได้เรียกว่าเป็นแผ่นดินแห่งความตาย ข้อที่สอง สิ่งสร้างของ Shiv Baba นั้นอยู่อย่างไม่มีขีดจำกัดในขณะที่ลูกๆบรามินเท่านั้นเป็นสิ่งสร้างของบรามาในเวลานี้ คนนั้นสามารถพูดว่าตรีมูติชีวาได้ แต่ไม่ใช่ตรีมูติบรามา พ่อได้อธิบายสิ่งซึ่งละเอียดอ่อนเหล่านี้ทั้งหมดให้กับลูกๆ คิดถึงสิ่งเหล่านี้แล้วก็เตรียมอาหารของตัวลูกเอง เพื่อสติปัญญาของลูก กาลของคุณธรรมจุดแรก เราสิ่งสร้างใหม่ของบรามา เป็นพี่น้องชายและพี่น้องหญิงกัน นี่ก็จะต้องเข้าใจอยู่ภายใน ไม่มีความจำเป็นจะต้องพูดถึงมันให้กับคนอื่นฟัง ให้คงในความสุขตลอดเวลาว่า Shiv Baba นั้นกำลังสอนลูก จุดที่สอง อย่าได้ให้ความสำคัญกับอาหารและเครื่องดื่มมากมาย ให้ละเลิกความโลภและจดจำความสุขของอำนาจปกครองอันไม่มีขีดจำกัด พรขอให้ลูกนั้นจงเป็นผู้พิชิตการติดยึดและเป็นตัวแห่งการจดจำ โดยการเป็นอิสระจากการครองเรือนหลายๆชนิดของลูกๆ การเป็นผู้พิชิตการติดยึดกับการครองเรือนของลูก การครองเรือนของครอบครัวที่สูงส่ง การครองเรือนของงานรับใช้ และการครองเรือนของการบรรลุผลที่จำกัด หมายความว่าเพื่อที่ลูกนั้นจะมาเป็นผู้ที่ละวาง ลูกควรจะเอารูปแบบที่เต็มไปด้วยความรักของบัพดาไว้ข้างหน้าลูก แล้วจงมาเป็นตัวแห่งการจดจำ โดยการมาเป็นตัวแห่งการจดจำ ลูกก็จะมาเป็นผู้พิชิตการติดยึดได้โดยอัตโนมัติ การเป็นอิสระจากการครองเรือนทุกชนิด ก็หมายถึงการจบสิ้นสำนึกฉัน และมาเป็นผู้พิชิตการติดยึดได้ ลูก ลูกผู้ที่มาเป็นผู้พิชิตการติดยึดในหนทางเช่นนี้ จะรับสิทธิ์พอรางวัล มาเป็นระยะเวลาที่ยาวนาน โดยการเพียรพยายามมาเป็นเวลายาวนาน คติพจน์ ให้คงอยู่อย่าง เป็นผู้ที่ละวางเช่นดอกบัว แล้วลูกนั้นก็จะได้รับความรักของพระเจ้าได้อย่างต่อเนื่องเรื่อยๆ อัจฉะโอมชานติ